เป้าหมายถึง 300 คนไปเลย ก็ก่อนอื่นเลยก็เกม Ori and the Will of the Wisps Ori and the Will of the Wisps ก็เป็นเกม Ori นะที่ตอนแรกก็เล่นภาคหนึ่งมาแล้ว ที่เปิด channel เลย Ori ภาค 2 ของ Ori and the Will of the Wisps คือเกริ่นก่อนเลยว่าแบบมันเป็น ในตอนที่นกฮูกตัวแม่ ตัวใหญ่อะที่มันแพ้แสงจากต้นไม้ที่เราเห็นด้านหน้านี่แหละ แต่ว่ามันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ว่าเหตุการณ์ไฟไหม้ทั้งป่าเลย แล้วจะมีแสงแค่แสงนี้เท่านั้นนะที่จะหยุดไฟทั้งป่าได้ เพื่อจะช่วยลูกมันที่ยังอยู่ในไข่ แม่ที่ชื่อคุรุคุรุเนี่ย ก็จะ เอา โอบเนี่ยเข้าไปในต้นไม้นั้นเพื่อหยุดไฟเพื่อปกป้องของลูกของเขา นั่นแหละเราก็ไปติดตามว่าหลังจากที่คุรุได้ตายไปแล้วลูกไข่นั้นยังอยู่ แล้วโอริโกมอน แล้วก็แม่ของเขาเองอ่ะ จะใช้ชีวิตกันต่อยังไง ประมาณนี้ก็ไปด้วยกันเลย ตอนแรกของ Ori and the Will of the Wisps เนื่องจากมันเป็นเกม Dark Souls ที่น่ารัก เราจะเล่นแค่ normal พอ เดี๋ยวมันจะ Dark Souls เกินไป ไม่ไหวอ่ะ หลังจากที่เราได้ปกป้องไข่ฟองนั้นอ่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น หลังจาก เมื่อ 4-5 ปีที่แล้ว 2013 ป่ะ ไม่ใช่ 4-5 ปีดิ หลายปีเลย อันนี้ก็คือบ้านของเรา เนี่ยกูมอน ว่าไง มันเหมือนแบบว่าจะบอกว่าไข่กำลังฟอกเหรอ <laughs> กำลังฟักเหรอ เรายังจำวันนั้นได้อยู่เสมอ วันที่เราปกป้องไข่ฟองนั้นไง ฟองนั้นแหละ มันเป็น keyword ของ เกมนี้ นี่ไงพูดแล้วขนลุก เมื่อชีวิต กำลังเกิดใหม่ โอ้ ไข่ฟักแล้ว เจ้านกฮูก ได้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง โอ้ แม่เจ้าตัวใหญ่มากเลยนะ พวกเราตั้งชื่อ เขาว่า คุรุแม่ชื่อคุรุ ลูกชื่อคุ โอ้ฝึกเดินน่ารักจังเลย ขอบคุณมากนะครับสำหรับกดไลค์ โอ้ น่ารัก โอ้นอนด้วยกันด้วย ไปกุมอน มีอะไร ว้าวเดินติ๊ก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 เฮ้ย กุมอนเอาคูไปไหนอะ KU นี่อ่านว่าคูใช่ไหมขอบคุณเบลมากเลยนะที่กดไลค์ให้เพิ่งขึ้นมา ตื่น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 เร็วโอลิ ตื่น เอ้า คูหายไปไหนเนี่ย ไปแล้วโอ้เดินจิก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 ไปเลย เอาแม่ อ๋อฝึกบินเหรอ โอ้ไม่กล้ากลัว ไม่กล้าบินเหรอ แม่เจ้าบินเก่งมากเลยนะบินชนกูตลอดเลย โอ้ดีใจดีใจดีใจ โอ้ฤดูใบไม้ร่วง งำงำอ๋อก็อยู่ด้วยกันมาตลอดสี่คนสี่ โอ้อะไรอ่ะโอ้กินไม่เป็น กินอะไรกินอะไรอ่ะ อ้าวทำอะไรกันอ่ะ อ๋อชอบกินหนอน ชอบกินเนื้อสัตว์มากกว่า โอ้ฤดูหนาว ว้าวสโนว์บอร์ด อู้เอ้ยปีกขาดข้างหนึ่ง แต่ว่าฟ้าได้เรียกเขาอีกครั้ง โอลิโอลิโอลิ and Will of the Wisps อะไรสักอย่าง กูแมน and นารุอ๋อคุรุ and โนมอนได้ยินเหมือนกันว่าได้เรียกอะไรนะ <laughs> ได้เรียกครูอีกครั้งหนึ่งฝึกบินไปแล้ว อ๋อ อ๋อ บินไม่ไหวปีกมันขาดข้างนึงไม่ใช่ปีกขาดดิ ปีกมันไม่มีขนน่ะที่จะแบบทรงตัวได้อ่ะ ไม่เป็นไรนะ โอ้ไปต้องไปปอบอ่ะเนี่ย ว้าว ภาพจรรโลงใจดีใช่ ในเกม Xbox อ่ะที่จริงมันเป็นเกม Xbox นะภาพมันได้รางวัล Soundtrack ก็เกือบดีละเออ แต่ว่าตอนนั้นมี Final Fantasy มาขัดไง ก็เลย โอ้อยู่เป็นเพื่อนเสียใจ คือสัตว์ปีกมันทุกชนิดอ่ะมันแบบฟ้ามันเรียกอ่ะเออ ฟ้ามันต้องการให้แบบ ให้สัตว์ปีกกลับไปบิน แต่ว่า ปีกมันดันแห้วอ่ะ ขยับได้ไหมอ่ะหลับทั้งวันแล้ว โอ้ คำตอบมันได้บอกไว้แล้วตั้งแต่ในอดีต คำตอบคืออะไรอ่ะ คำตอบนั้นคืออะไร คำตอบที่จะทำให้ครูบินเหรอ อ๋อโอ้ยพูดแล้วขนลุกถ้าใคร ดูภาคแรกอ่ะแม่มันได้ทิ้งบางอย่างไว้ให้กับเราตอนแรกไปไงเนี่ย อ๋อ แม่มันให้อะไรไว้อ่ะปีกขนเหรอ เอ้ย ใช่แล้วโคโรฟีเทอร์แม่ได้ให้ขนเอาไว้ ใช่ขนของแม่ อันนี้ใช้เป็นอยู่แล้วภาคหนึ่งบอกมา ภาคหนึ่งก็เคยใช้ ไหนลองติดกับปีกเจ้าสีคุปีกของขนของแม่เจ้า แต่แม่มันตัวใหญ่มากเลยนะ โอ้ อย่าเพิ่งใจร้อนที่จะบินเลยหัดบินก่อนไหม <coughs> กูมอน กูมอนหลับอยู่ ใครจะกระจี้เหรอ กูมอนตื่น ไอ้ตื่นแล้วตื่นแล้ว ซ้อมปีกให้หน่อย ใช่แล้ว ติดปีกให้หน่อยติดปีกให้หน่อย ชึบ ว้าวเจ้าแมวน้อยเฮ้ยนิดนึงนิดนึงนิดนึง โอ้ ทำไมถึงเรียกว่าเป็นเกม Dark Souls เหรอ เดี๋ยวเราจะได้รู้กันเฮ้ยขี่ได้ด้วย เฮ้ย double jump ได้ โอ้ Together on the new wing ด้วยกันกับปีกใหม่ เรียกว่าขนไหม Easter egg ไว้เนี่ยดูดิ มีตาของแม่มันอยู่ตรงท้องฟ้า เห็นเปล่า โอ้ Easter egg โอ้แม่มองเราอยู่ตลอด โอ้ขนลุกขนลุกขนลุก ใช่แล้วแม่ มองเราอยู่คุ ไปแล้ว ออกสู่ ไปแล้วไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไปแล้ว วู้ เจ้าได้เรียนรู้กับโลกใหม่แล้วครู เจ้าครูน้อย วู้ ดูฉันสิแม่จ๋าบินไปแล้ว ว้าว โหบินเหนือเมฆเลยอ่ะ โอ้ดีใจอ่ะ โหนี่มันจุดสูงสุดเลยนี่หว่า บินมาสูงมาก ขอบคุณมากนะที่กดไลค์ให้ปาโป้ โอ้ยโทษ โหบินมาไกลมาก โอ้ ได้บินตามกลุ่มสัตว์อื่นแล้ว เฮ้ย ฝนตก สภาพอากาศเปลี่ยนไป ครูหลบในร่มก่อน เหมือนดูหนังเลย ใช่ ภาพเกมมันดีมาก เฮ้ยปีกหล่น ปีกหล่น เฮ้ยครูนะ ครู ไม่ ถูกแยกกันจากฟ้า เรื่องราวได้เริ่มต้น <laughs> ไม่นะเรื่องราวได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ครู มันไม่กี่วินาทีเองอะถ้าแบบ มันออกมาจากไข่อะที่แบบแม่ปกป้องให้อะ แล้วตอนนี้แยกทางกันอะแล้วเด็กอยู่เลยอะอยู่ในป่าคนเดียว เออ โอ้ ใช่นัดแง่เลย ดีเลย์นิดนึงนะขอโทษนะขอโทษขอโทษ เฮ้ยอะไรข้างบน ไม่ใช่เวลาสำรวจ <laughs> ความโลภเฮ้ย โอ้โหซวยซ้ำซวยซ้อน เฮ้ย ทางตัน เฮ้ย มันไม่ตกอยู่แถวนี้แน่ๆเลยอ่ะ มันต้องให้ Adventure Survival แบบ Dark Souls แน่ๆเลยอ่ะ โอ้ยถือได้ ฟันได้ โอ้ ไม่ธรรมดา สปิริตไลโอก เพิ่ม skill ได้ น่าจะเหมือนภาคแรกมั้ง ประตู โอ้ยจะไกลไหมอ่ะ วันนี้ต้องเจอ ถ้าวันนี้ไม่เจอไม่ปิด stream จะดีเปล่า พรุ่งนี้ส่ง thesis ไม่ได้ ครูสำคัญ กระโดดก็ต่ำ เออ ได้อยู่ แตกมา เออ โอ้ ไม่นะ ต้องรีบแล้ว ใครอ่ะ เจ้าโดนัลด์ดัก เจ้าโดนัลด์ดัก บอกข้ามา ทุกที
Ayotangelo.
สวักสวัก เดี๋ยวไม่ใช่แม่แล้วครับ แกคือใคร นอตอะโมคิ ไม่ใช่โมคิหรอ ใครคือโมคิวะ
Tora. Atan.
มาที่นิวเวนใช่ไหมอะไรเงี้ย เรามาถึงที่นี่
Nugsam.
ฉันคือทก
Onok mira.
วอก มันเหมือนอะไรแบบมันนะวะ ชื่อวอกเลย มันเป็นสิ่งที่ดีกว่าที่จะได้ผ่านมาทางนี้อะไรเงี้ยนะ
Yotona nush. Narakuti.
ฉันได้สร้างบ้าน
Ingelo tushkata.
ที่ได้หลบฝนไว้ด้วยตัวของฉันเอง แล้วมากกว่านั้น ฉันได้เดินผ่านใน Spirit Gate แถวๆนี้อะนะ
Oh, Ikes.
คุณต้องการ Two Key Stone ที่จะไปเปิดถ้ำในตะวันตก
Isoke nanush. Ah, mira.
ฉันขอให้คุณช่วยได้ไหมที่จะไปเก็บไอหิน stone อันนั้น คุณว่าไง The Missing Key New Quest ไปหยิบ Key Stone 2อันมา อ๋อไอประตูอันนั้นก็คือเราไปหยิบให้มันอะนะ
Ayok tangelo.
อ๋อมี Keystone ยังเลย จะไปหาให้ โอ้ภาคแรกไม่มี NPC เลยนะ เดินหน่อยคนเดียวเลย เดี๋ยวนี้มีให้ละ โอ้ยแต่มันไม่สำคัญอะเอ้ย ขีดเดียว save ไม่ได้ด้วย แล้วทางไม่น่าไปเลย <laughs> ทางไม่น่าไปอย่างมาก โอ้ย เหลือหลอดเดียว เพิ่มอีกหลอดหนึ่งโอ้จริงจังมาก จริงจังเฉยเลย อะไรอ่ะ เฮ้ย สู้เหรอ เฮ้ย ไอ้จะตายแล้ว อีกทีหนึ่ง เฮ้ย ทำไมมันตื่นเต้นขึ้น หรือเรารู้สึกไปเองหนาไหมเนี่ย Jump the blue moss climbing it อ๋อ blue moss อันนี้สามารถปีนได้ โอ้ย ไฟหมดแล้วเหรอ <laughs> อยากได้ไฟเพิ่ม โอ้ปีนไม่ถึงอ่ะ อ๋อปีนในโห motion ดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ โอ้ยอยู่นี่ ว้าว Vision Key อีกอันนึง โอ้ เปิด map ไม่ได้ด้วย ทำอะไรได้น้อยอยู่เนาะ เหลืออีกอันนึง
Oh, yo onok mira eza ujik. One, onok. <laughs> Ane nugsam.
โอ้ไม่ช่วยด้วยเอาอยู่นี่ไง เอาให้หา keystone นึกว่าต้องหา key สองอันอีกอันนึงอยู่กับมันนี่เอง ไอ้บ้าเอ้ย แบบว่าหา key อยู่ใช่ไหม นี่ไง key ไอ้บ้าเอ้ยเราก็เดินวนมาตั้งนาน สิ่งที่มันพูดเรากับเราเมื่อกี้ก็คือแบบนี้นี่แหละ เจ้าหา key อยู่ใช่ไหม นั่นแหละ key ที่เจ้าต้อง นี่แหละคือ รางวัลของเรากุญแจนี่ไงล่ะ โอ้ ทำเหมือนยังว่ายน้ำไม่ได้เลยแปลกๆว่ะ ทางตันอีกแล้ว ครูอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย หมาป่า หนีเหรอ เฮ้ย Dark Souls Dark Souls เฮ้ย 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 เฮ้ยกลัวแล้ว เฮ้ย เออ สู้ได้เหรอ หลอดเลือดขึ้น เอ้ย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 พอแล้ว เอ้ยพอ หลบไงอ่ะ เฮ้ย อีกครึ่งหนึ่ง ไอ้หลบไงวะ เพลงแล้วหรือว่า เฮ้ย ตายไม่แปลกหรอกแต่ว่าเราจะต้องจัดการยังไงไง ไม่เสียเฮ้ยจะบอกว่าไม่เสียเลือดเลย กำมัดจัดจริงนะ ไอ้ ไม่ไปก็ไม่ถอยแล้ว ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อย เฮ้ยรู้สึกเหมือนกันแล้วเว้ย ขออัด เอ้ย เฮ้ย เออ โห ขอเซลไอชิเมนต์ มีสู้บอสด้วยเหรอ เจอใหม่ได้นะ ไอ้บ้าเอ้ย